มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครจัดงานประชุมวิชาการระดับนานาชาติครั้งที่ สาม ในหัวข้อเรื่อง สหวิทยาการงานวิจัยเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน ตอนภูมิปัญญาไทยก้าวไกลสู่อาเซียน ซึ่งในปีนี้ได้รับเกียรติจากนายกสภา อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครร่วมเปิดงาน แต่ก่อนที่เราจะไปดูภาพบรรยากาศภายในงานกันนั้น ไปถามที่มาของงานในครั้งนี้กันก่อนค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครเนี่ยมีการจัดประชุมเนี่ยมาสองครั้งแล้ว ครั้งนี้ครั้งที่สาม เหตุผลเพราะว่าเราต้องการให้อาจารย์นักศึกษาบุคคลภายนอก ให้เป็นเวทีในการนำเสนองานวิจัย กระตุ้นให้การทำวิจัยมากขึ้น และงานวิจัยที่ได้มานี้ก็คงจะไปต่อยอดเพื่อนำไปใช้พัฒนา โดยเฉพาะในด้านการวิชาการ และประยุกต์ใช้กับความเป็นจริงให้มากที่สุด แต่ผลที่ได้มากกว่านั้นก็คือเราคัดกรองงานวิจัยที่ดีเด่น สี่สิบ แห่งก็จะมาคัดสรรเอา เอางานวิจัยราชภัฏและมหาวิทยาลัยทั่วประเทศมานำเสนอนานาชาติ เชิญพวกกลุ่มอาเซียนประเทศ ต่างๆเข้ามาร่วมในงานนี้ชื่อเรื่องว่า ความเป็นเลิศของการเป็นครูและงานวิจัย เชิงสร้างสรรค์ แสดงว่าเราเล่าราชภัฏมีกิจกรรมอย่างเงี้ยอย่างต่อเนื่องแล้วก็คัดสรรจนกระทั่ง เดือนธันวาคมก็นำมาเสนอเป็นเวทีนานาชาติ อันนี้ก็คือ จุดประสงค์ นะครับเบื้องต้นและปลายทางนะครับ และปีนี้ก็เป็นปีสำคัญนะหกสิบพรรษา พระบรมโอรสาธิราช มงกุฎราชกุมาร สมเด็จพระราชินีแปดสิบ แปดสิบห้าของพระบาทเจ้าอยู่หัวอันนี้คือสาระสำคัญ
งานนี้นอกจากจะมีการจัดแสดงผลงานวิจัยในรูปแบบผลงานโปสเตอร์แล้ว ยังมีการบรรยายผลงานวิจัยในแต่ละกลุ่มสาขาด้วย แต่ก่อนที่เราจะไปดูผลงานดีๆของนักวิจัยรุ่นใหม่นั้น ไปดูการแสดงศิลปวัฒนธรรมไทยสวยๆงามๆกันก่อนค่ะ สำหรับการจัดงานในครั้งนี้เป็นการรวบรวมผลงานวิจัยในกลุ่มสาขาต่างๆ ได้แก่ กลุ่มวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและวิศวกรรมศาสตร์ กลุ่มการศึกษา และสุดท้ายคือกลุ่มสังคมศาสตร์ค่ะ ไปดูการบรรยายผลงานวิจัยของแต่ละกลุ่มกันค่ะ
วัตถุประสงค์ของเรานะครับก็คือวัดที่ความถี่ที่ใช้คือ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์นะครับก็ติดตั้งสายอากาศแบบสามสายอากาศสามรูปแบบนะครับภายในอาคารนะครับโดยวัดหาค่าระยะที่นะครับสามเมตร แปด เมตร สิบหก เมตร ยี่สิบสี่ เมตร แล้วก็ สามสิบสอง เมตร เราก็พบว่ารูปแบบของสายอากาศที่มีประสิทธิภาพความเข้มของสัญญาณที่แตกต่างกันนะครับเกิดความแตกแตกต่างของสัญญาณนะครับ แต่ว่าเราก็มาดูอีกว่าสายอากาศในรูปลักษณะของเสาอากาศตั้งฉากกับพื้นเนี่ยจะให้ประสิทธิภาพที่ดีกว่ารูปแบบอื่นๆ
ต่อมาก็จะเป็นการเป็นตัวอย่างของการทบทวนวรรณกรรมทฤษฎีที่เกี่ยวข้องนะครับ โดยใช้กรอบของจากกว้างไปแคบ นะครับ อย่างเช่นการปรับตัวด้านอารมณ์นะครับ เราก็จะดูจากพฤติกรรมอื่นๆก่อนในกลุ่มอื่นนะครับ เช่นการปรับตัวของผู้ตกงาน นี่ก็สูญเสียเช่นกันนะครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับผลงานวิจัยของนักวิจัยรุ่นใหม่ในแต่ละกลุ่มสาขาวิชา ถือว่าเป็นผลงานวิจัยดีๆ ที่เราควรนำไปเผยแพร่ให้ผู้อื่นได้รับรู้ค่ะ เราไปถามถึงผลความสำเร็จของการจัดงานในครั้งนี้กันค่ะ
การนำเสนองานวิจัยระดับชาติในในวันนี้นะครับ ความสำเร็จก็อยู่ที่ความร่วมมือทุกคน โดยเฉพาะทางฝ่ายจัด นะทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและที่สำคัญก็คือนักวิจัย ซึ่งปีนี้นักวิจัยให้ความสำคัญให้ความสนใจมาร่วมนำเสนอมากที่สุดในเราจัดมา ในปีหน้าก็ขอเชิญชวนนักวิจัยทุกท่านและผู้สนใจ
ชั้นหนึ่งค่ะ และชั้นสองนะคะชั้นล่างนะคะ จะมีน้องๆคอยให้บริการแจกประกาศนียบัตรให้ท่านอยู่นะคะ
ทุกท่านนะขอเชิญมาร่วม งานกับ เราอีกนะครับแล้วก็ขอแสดงยินดีกับนักวิจัย ทั้งที่ได้รับรางวัลและก็นักวิจัยทุกท่านที่นำเสนอในวันนี้นะครับครับขอบคุณครับ
สำหรับนักวิจัยคนไหนสนใจอยากเข้าร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ในปีหน้าจะมีจัดขึ้นอีก สามารถเข้าไปติดตามข่าวสารจากทางมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครได้นะคะ ร่วมกันผลิตผลงานวิจัยดีๆออกสู่ประชาคมโลกกันค่ะ